เอ่อเรามาตามสถานการณ์ของราฟาเอลวารานกันหน่อยนะครับตอนนี้มีรายงานว่าวารานเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ อันนี้เป็นนักข่าวอย่างอารันชาโรดิเกรสกับนักข่าวของมาดริดเอ็กตร้านะครับรายงานเมื่อคืนบอกว่า ราฟาเอลวารานกองหลังของแมนยูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเรอัลมาดริดตอนนี้นะครับในตลาดมกราคม เขาบอกว่าการเสริมแนวรับที่เป็นไปได้ในช่วงเดือนมกราคมนี้ของราชาชุดขาวอาจจะเป็นคนหน้าเก่าอย่างราฟาเอลวารานก็ได้เซนเตอร์ชาวฝรั่งเศสของแมนยู วารานเขาเคยอยู่กับเรอัลมาดริดมานานกว่า สิบ ฤดูกาลนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากลองในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่เรอัลมาดริดจะปล่อยให้เขาย้ายไปอยู่กับแมนยูในช่วงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่าตัวตอนนั้น เจ็ดสิบ ล้านยูโรแต่ว่าวารานในวัย สามสิบ ปีไม่ได้เป็นตัวหลักของแมนยูในฤดูกาลนี้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ท่ามกลางข่าวลือว่านักเตะอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับกุนซืออย่างเทนฮากก็ได้ แม้ว่าเขาจะลงเล่นตัวจริงและช่วยให้แมนยูบุกแบ่งแต้มจากลิเวอร์พูลในเกมล่าสุดที่เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ แม้ทางวารานเองจะทำผลงานถดถอยแต่เรอัลมาดริดสนใจดึงเขากลับมาที่ถิ่นซานติโกบาร์นาเบลอีกครั้งในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับหลังการสูญเสียดาวิดอาลาบาที่บาดเจ็บหนักจะต้องพักยาวขณะที่เอแดร์ มิลินเตาก็ยังไม่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บดังนั้นอันเช่เนี่ยเหลือแค่อันโตนิโอโรดิเกอร์กับนาโช เฟร์นันเดสเป็นตัวเลือกตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันวารานยังมีสัญญากับแมนยูจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ถ้าเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอที่สร้างความพึงพอใจให้กับแมนยูได้ผมก็คงว่ามันจะมีโอกาสที่เขาจะกลับไปที่ถิ่นซานติโกบาร์นาเบลก็ได้สำหรับราฟาเอลวารานนะครับโอ้โหตอนนี้ครับเป็นทางเลือกอ่าสำหรับเรอัลมาดริดนะครับถ้าหากว่าตอนนี้เขาจะย้ายทีมจริงๆนะฮะโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับอนาคตของราฟาเอลวาราน ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะว่าจะจบยังไงครับสำหรับอนาคตของแข้งรายนี้เพราะว่าช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ลงตัวจริงกับแมนยูเลยนะครับ โอ้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม